สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้น้องเล็กจะพาพี่น้องมาคั้นส้มผักกาดเขียวกันจ้า พอดีมื้อวานก่อนไปได้มาจากร้านจีนก็นึกอยากกินดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาคั้นกันจ้า จ้าผักที่เราสิเอามาดองนี่เราก็เอาไปผึ่งลมไว้จักหน่อยหนึ่งจ้า พอให้ผักมันสลบ จั่งมันสิคั้นง่ายจ้า คันผักมันสดแรงมันก็สิแตกก็สิมุ่นจ้า เสร็จแล้วก็มาคั้นกับเกลือจ้า คั้นไปเรื่อยๆกับเกลือนี่จ้า ค่อยทยอยใส่เกลือไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วจั่งเอามาดองกับน้ำหม่าข้าวจ้า น้ำหม่าข้าวเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำหม่าข้าวนี่ก็ใส่เกลือ คันอยากแซ่บแหน่จักหน่อยหนึ่งก็ใส่ผงนัวลงไปนำจ้า น้ำหม่าข้าวเตรียมไว้ซะก่อนเด้อจ้า ก่อนสิดอง น้ำหม่าข้าวนี่ก็กะประมาณเอาเด้อจ้า คันใส่เกลือหลายมันก็เค็ม มันก็เฮ็ดให้ส้มช้าจ้า กะเอาชิมเบิ่งจ้า แบบนี้แหละจ้า คั้นจนน้ำเขียวหืนมันออกให้มันหมดพู้นแหละจ้า อั่น พอดีผักมันกรอบแล้วก็มันบ่เหี่ยวปานใดมันก็เลยคั้นยากแหน่จักหน่อยหนึ่ง อั่น เนี่ยจ้า ภาพนี้ก็น้ำเขียวหืนมันเริ่มออกหมดแล้วจ้านี่ ใกล้ได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวเราคั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้า จ้า อันนี้ก็คือเราคั้นได้เต็มที่แล้วจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะจ้า น้ำเขียวหืนมันก็ออกหมดแล้วจ้านี่ เดี๋ยวเราเอาไปล้างเนาะ ล้างจักสองสามน้ำพู้นแหละจ้า ล้างจนน้ำเขียวหืนมันออกหมดพู้นแหละจ้า เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จ้า นี่คือผักเราคั้นได้เต็มที่แล้วก็ล้างได้สะอาดเต็มที่ที่ต้องการแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักไปใส่กล่องซุปเปอร์แวร์จ้า พร้อมที่จะดองกับน้ำหม่าข้าว น้ำหม่าข้าวที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ล่ะจ้า เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักสองคืนเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากสองคืนหน้าตามันจะเป็นจั่งใดจ้า จ้า อันนี้ก็คือหน้าตาผักสองคืนที่ผ่านไปจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้ล่ะจ้า เปรี้ยวกำลังดีจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยก็จัดไปสองเมนูแซ่บๆจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า